สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ สวัสดี FC สายลุงพลป้าแตน ยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน กดติดตามให้ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปป.ลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันนะคะ มายเลิฟเจเจ จะตอบคอมเมนต์ สั้นๆลงนะคะ ทุกคนเนาะ มายเลิฟเจเจ จะอวยพรในคลิปแล้วกันนะคะ คือ มายเลิฟเจเจ นะคะในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะเอานะคะ ความหวังของเราทุกคนนะคะ ที่ยังมีความหวังมาฝาก FC เก่า มายเลิฟ ด้วย แล้วก็ FC ลุงป้า FC ใหม่ที่ผ่านเข้ามาดู ในช่องของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะเนาะ คือในหัวข้อที่ มายเลิฟเจ ตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ เงาที่เราเห็นในวันที่ลุงไลฟ์สดกันใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้เนาะก็เห็นทาง ฝั่งผู้เป็นแม่ก็เอาไปพูดเรื่องนี้เหมือนกันเนาะนะคะ ก็คือ ในการคาดเดาเขาก็คิดว่านะคะ เป็น ลูกที่มาทวง ความยุติธรรมอะไรประมาณนั้นแหละเนาะ แต่ในฝั่งลุงที่เป็น FC ลุงก็จะคิดไปอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะทุกคน คนที่เป็น FC ลุงก็จะคิดไปอีกแบบว่า พอพูดถึงเจ้าที่เจ้าทาง ท่านก็มาปรากฏให้เราเห็นนะคะ คือเจ้าที่เจ้าทางก็มาปรากฏให้ FC ลุงป้าได้เห็น นะคะ ได้เห็นกันทุกคนที่เข้าไปดูในไลฟ์สดในวันนั้นนะคะ หรือดูย้อนหลังคลิปก็ยังเห็นเหมือนเดิม นั่นก็คือแนวความคิดของ FC ลุงป้าก็จะคิด ในทำนองด้านดีว่าเจ้าที่เจ้าทางมาอวยชัยให้อวยพรให้อะไรประมาณนี้นะคะ คือเราพูดถึงเจ้าที่เจ้าทางก็มาปรากฏตัวให้เห็นนะคะ ก็จะคิดแต่เรื่องดีๆกันเนาะนะคะ แต่ใครจะคิดไปในเรื่องไม่ดี อันนั้นคือความคิดของเขาเนาะเราก็อย่าไปเก็บ ไปใส่ใจแล้วกันนะคะ คืออย่าเก็บใส่ใจแล้วกันอะไรที่มันนะคะ พูด ทำให้เรานะคะบั่นทอนความรู้สึกของ FC ลุงป้าก็อย่าไปใส่ใจค่ะนะคะ ต่างคนต่างความคิด ต่างคนต่างนะคะ มองเห็นในคนละรูปแบบนะคะ หลายๆคนมองเห็นอาจจะแตกต่างลักษณะกันไปนะคะเนาะ หลายๆคนมองเห็นลักษณะรู้ว่าเป็นนะคะ สิ่งลี้ลับที่มาปรากฏให้เราเห็น แต่ว่าทุกคนก็จะมองแตกต่างกันไปเห็นเป็นรูปต่างๆกันใช่ไหมคะทุกคน นั่นแหละค่ะ ก็คือต่างคนต่างมุมมอง ต่างคนต่างความคิดเห็น ต่างคนต่างนะคะ มี เขาเรียกอะไรความคิดเป็นของตัวเองนั่นแหละค่ะ ว่าเราจะคิดในด้านไหน ถ้าเราคิดในด้านดี มันก็จะดีนะคะ ทุกคน ถ้าเมื่อไหร่ที่เราคิดด้านลบ มันก็จะเป็นลบนั่นแหละค่ะนะคะเขาก็เรียกอะไรนะ คือสิ่งลี้ลับ มี แรงดึงดูด เขาเรียกอะไร มายเลิฟเจเจ ก็เรียกไม่ถูกเนาะแต่สำหรับ มายเลิฟเจเจ ก็คือ คือสิ่งที่เราไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เราอาจจะเห็นนะคะ บางคนนี่จะเห็นเป็นเงาลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางคนก็จะได้ยินแต่เสียงใช่ไหมคะ บางคนก็ได้เห็นจะเป็นเห็นทุกขั้นตอนอะไรประมาณนี้นะคะ อย่าง มายเลิฟเจเจ นี่ก็เคยเล่าให้ฟังแล้ว มายเลิฟเจเจ เห็นเป็นคนแต่ว่าไม่ครบ 32 ส่วนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไม่ได้เดินมาก็ลอยมาประมาณนี้นะคะ ในส่วนตัว มายเลิฟเจเจ เนาะ คือ มายเลิฟเจเจ ก็เห็นมาเยอะแล้วนะคะ ก็ มายเลิฟเจเชื่อนะคะ แล้วใครที่ไม่เคยเห็น ก็คงจะเชื่อแล้วว่าในคลิปที่ลุงนะคะ สื่อสารออกมาในวันนั้นในสิ่งที่ลุงพูดถึงเจ้าที่เจ้าทาง ท่านก็มาปรากฏให้ทุกคนเห็น ใครที่ยังไม่เชื่อสิ่งลี้ลับพวกนี้ก็อาจจะเชื่อในคลิปของลุงก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นกันทุกคนเนาะนะคะ มายเลิฟเจเจ ก็เลยนั่นแหละค่ะ มาพูดถึงเรื่องนี้เนาะ เราไม่ต้องไปคิดหรอกค่ะว่าเป็นเด็กมานะคะ ทักขอความยุติธรรมจากตัวเองหรือเปล่า ใครจะคิดอย่างนั้นปล่อยเข้าไปค่ะ มายเลิฟเจเจ เชื่อว่าเด็กนะคะ เขาไม่มาทำแบบนี้หรอกค่ะนะคะ เด็กไม่มาทำแบบนี้แน่นอนนะคะ เพราะบางทีเด็กที่อันนี้ไปนะคะ คือเขาจะ อันนี้ในส่วนตัว มายเลิฟเจเจ เชื่อนะคะ ก็คือถ้าวันไหนที่เขาไม่ได้รับความยุติธรรมนั่นแหละค่ะ เขาจะออกมานะคะทำให้เราเห็นเองแล้วว่าใครเป็นใคร ในวันที่เขาไม่ได้รับความยุติธรรมนั่นแหละค่ะเนาะแต่เมื่อไหร่ที่ศาลท่านยังไม่ได้ตัดสิน ความยุติธรรมยังไม่ได้เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ เขาจะไม่มาปรากฏทำอะไรให้เห็นแบบนี้หรอกค่ะ แต่สิ่งที่ลุงพูดถึงก็คือพูดถึงการเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่จำปาดงใช่ไหมคะทุกคน อันนั้นเราก็เข้าใจเป็นเจ้าที่เจ้าทางไปแล้วกันนะคะ คือพูดถึงแล้วก็มาอวยชัยในวันที่ 31 ที่ลุงจะไปขึ้นศาลนั่นแหละค่ะเนาะไปฟังคำพิพากษาของศาลท่านจะตัดสินยังไงก็เราทุกคนเป็น FC ลุงพลให้กำลังใจเสมอเนาะในคลิปนี้ มายเลิฟเจเจ ก็นี้แหละค่ะจะเอานะคะ สิ่งที่ มายเลิฟเจเจ คำนวณนี่แหละค่ะก็คือ มายเลิฟเจเจ คำนวณมาก่อนหน้านู้นเนาะพอดีนะคะ FC เก่า มายเลิฟ ก็ทักทายเข้ามาเนาะนะคะในไอ้ TikTok ก็อยากจะให้ มายเลิฟเจเจ ลงแต่ว่าทาง TikTok เขาก็กั้นเนาะก็ลงไม่ได้นะคะ มายเลิฟเจเจ ก็เลยจะเอามาพูดในคลิปนี้นะคะ ก็จดแล้วกันนะคะ เพราะ มายเลิฟเจเจ จะไม่โชว์ให้ดูนะคะ มายเลิฟเจเจ ก็จะบอกในสิ่งที่คำนวณไปนะคะ ก็คือรัฐบาลไทยของเรานะคะ วันที่ 16 นี่แหละค่ะ เดือน 10 เนาะ 2566 นี่แหละค่ะ ที่ มายเลิฟเจ คำนวณ มีเข้ามีหลุดนะคะ อันนี้คือแค่แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เราให้แค่แนวทางไม่สนับสนุนนะคะ สิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ก็จะบอกให้นะคะ 6 ตัวที่มายเลิฟเจคำนวณก็จะมี 28 268 นะคะ แล้วก็ 049 อันนี้คือ 6 ตัวที่เรียงต่อแถวกันนะคะ จับตัวนะคะ 2 ตัวก็จะได้ตัวเด่นก็คือเด่น 2 รอง 6 นะคะ อันนี้นะคะ จับคู่ก็จะเป็น 26 28 68 04 09 49 ไม่ทันย้อนคลิปดูนะคะทุกคน 3 ตัวก็จะเป็น 826 028 468 904 209 649 นะคะ ส่วน 4 ตัว 9826 2904 0468 นะคะ อันนี้คือรัฐบาลที่มายเลิฟเจคำนวณนะคะ ถ้าใครไม่ทันก็ไปย้อนคลิปดูนะคะ ส่วนเลขนะคะ ตัวเลขกำลังวันของวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 16 เดือนตุลาคมนะคะ มายเลิฟเจเจ เอามาฝาก 2 สูตร เลือกสูตรใดสูตรหนึ่งตามใจชอบของทุกคนนะคะ เพราะ 2 สูตรนี้จะไม่เหมือนกัน สูตรแรกคือคำนวณจากผลรวมของฉลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกงวดที่แล้ว แต่สูตรนี้จะเป็นคำนวณจากนะคะ วันเดือนแล้วก็ปีของรัฐบาลในวันนั้นๆที่จะออกนะคะ ก็คือวันจันทร์ที่ 16 นะคะ 2566 นี่แหละค่ะ ปีเถาะนะคะ มายเลิฟเจคำนวณมาก็จะเป็น ก็ให้ 6 ตัวเหมือนชุดที่แล้วนะคะ ก็คือ 6 7 3 5 4 1 เด่น 6 รอง 7 นะคะ ก็จะเป็นจับคู่ก็จะเป็น 6 7 6 3 7 3 5 4 5 1 4 1 ตัวเด่นก็จะเป็นนั่นแหละค่ะ ตัวแรกนะคะ แล้วก็ 3 ตัวก็จะเป็น 3 6 7 5 6 3 4 7 3 1 5 4 6 5 1 7 4 1 นะคะ 4 ตัว 5 3 6 7 6 1 5 4 1 4 7 3 นะคะ อันนี้แค่แนวทางนะคะ มายเลิฟเจเจไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหน เพราะไม่อยากรู้อนาคตข้างหน้านะคะ เป็นแค่การคำนวณนะคะ ถ้ารู้ขนาดนั้น มายเลิฟเจเจรวยไปแล้วนะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ก็ฝาก FC ลุงป้านะคะ ใครที่พอมีกำลังนะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ TP Skin บริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาอยู่กับลุงป้ามาดิพิษของคุณรัชนีลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนุนวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนที่ค้าขายทางออนไลน์นะคะ รวมทั้ง FC ลุงป้าด้วยนั่นแหละค่ะเนาะไม่มีช่วยกันดูคลิปดูไลฟ์สดโดยไม่ข้ามโฆษณา เท่านี้ก็คือแรงกำลังใจที่เราจะส่งถึงกันและกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอให้ FC ลุงป้า FC My Love JJ นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นเนาะนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เป็นเศรษฐีกันทุกๆคนนะคะ สุขภาพพลานามัยแข็งแรงค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเฮงๆรวยๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ